สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ได้มาทำภารกิจที่อำเภอเวียงสาครับคุณผู้ชม ก็เก็บบรรยากาศอันสวยๆ งามๆ ของท้องทุ่งนา ตอนนี้ข้าวก็เริ่มจะเหลืองแล้วครับคุณผู้ชม พอดีวันนี้ผมเอารถกระบะมาครับ <laughs> ถามถ่ายทำยากไหมก็ยากพอสมควรนะครับ <laughs> ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์จะรู้สึกจะถ่ายทำง่ายกว่าครับ <laughs> นี่ก็บรรยากาศในท้องทุ่งนาของที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ โอ้ คุณผู้ชม โอ้ ถ่ายได้น้อยเดียวครับ ถ่ายได้น้อยเดียว เข้าป่าไปอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห โค้งเยอะ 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 โอ้ โอ้ แหม เล่นกันอย่างนี้เลยเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยยังชั่วครับ แหม ไม่ไหว <laughs> ตาย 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 อย่างนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว เอาเท่านี้ก่อนคุณผู้ชม ไม่ไหวครับ ขับรถยนต์นี่ไม่เข้าท่าแล้วครับ สวัสดีครับ